สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมมีรถเก๋งซีดาน สี่ ประตูที่ราคาถูกมากๆนะผมราคานะครับไม่ถึง สองแสน บาทอยู่แค่ หนึ่งแสน กว่าบาทนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ และผมบอกเลยว่ารถสวยครับผมคันนี้รถบ้านแท้ๆมือเดียวจากป้ายแดงไมล์แท้เดิมครับผมอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น โลเท่านั้นครับสำหรับ Toyota Vios Gen สอง ปี สองพันสิบสอง ครับ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ตัว J นะครับ ตัว standard โรงงานครับผม ก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นและก็เป็นโฉมที่ได้รับความนิยมในประเทศไทยสูงครับ ไปแต่งเติมก็สวยนะครับผมขับเดิมๆก็ดีเครื่องทนนะครับ ดูแลรักษาง่ายครับ คันนี้ขายอยู่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ถ้าสนใจครับติดต่อแล้วก็สอบถามมาได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง ครับ อยากเข้ามาดูรถตัวจริงมาทดลองขับได้ทออโต้ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มินบุรีกรุงเทพครับ เปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนะครับ ใครหาอยู่ด่วนเลยนะครับ ผมกล้าพูดเลยคันนี้ไปไวแน่นอนนะครับ ตัวรถเนี่ยในเล่มเป็นสีแดงนะครับ อันนี้เป็นสีเดิมโรงงานนะ เป็นสีแท้ๆที่ออกจากป้ายแดงเลยนะครับผมจะเป็นแดงอมม่วงเปลือกมังคุดนะครับ แต่ในเล่มเนี่ยจะแจ้งลงเป็นสีแดงอ่าอย่างเดียวนะครับผมเลขทะเบียนทอพุเท่าทอถุงครับอ่าขอละครังขอถุงนะขออภัยนะครับ สี่แปดห้าสอง กรุงเทพมหานคร ได้ป้ายนี้ใช้งานเลยนะครับ คันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าคันนี้เนี่ยผมยังไม่ได้เก็บงานปรับสภาพนะครับ คันนี้เป็นรถที่ลูกค้ามาเทิร์นรถกระบะไปใช้ครับ สดๆร้อนๆเลย ตัวรถยังไม่ได้เก็บงานปรับสภาพใดๆเลยนะครับ นี่คือสภาพสดเดิมที่ลูกค้าเก่านะครับ หรือว่าเจ้าของเก่าเนี่ยได้เทิร์นมาให้เราครับ ชุดโคมไฟหน้าเดิมโรงงานแบบ multi-reflector ครับนะคันนี้นะครับผมไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ในโครมเดียวกันนะครับ แล้วก็มีชุดแต่งสเกิร์ตรอบตัวรถให้ด้วยครับ ก็มีร่องรอยการใช้งานมาบ้างเล็กน้อย ก็เดี๋ยวเก็บงานปรับสภาพให้นะครับ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยครับ คันนี้เนี่ยเจ้าของเก่าเพิ่งติดฟิล์มลามิน่ามาให้นะครับผมนะก็สภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีอ่าเขาเรียกไม่มีลมไม่มีฉีกนะครับ ไม่มีแตกแน่นอนนะ ในส่วนของตัวฟิล์มนะกระจกตาปั๊มโตโยต้าทุกบานเดิมโรงงานครับกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ คันนี้เป็น หนึ่งจุดห้า ตัว J นะครับ ก็จะเป็นกระจกปรับมือทั่วไปนะครับผม สำหรับล้อและยางครับ คันนี้เนี่ยจะเป็นล้อกระทะเดิมติดมากับตัวรถขอบ สิบห้า นะครับ ได้เป็นยางดันลอปนะสำหรับคันนี้ปี สองพันยี่สิบ ปลายปีนะครับผมสัปดาห์ที่ สี่สิบเอ็ด นะ ดอกยางก็เหลือๆครับ ใช้งานต่อได้ไม่มีปัญหาครับผม รหัสยางอ่าหนึ่งแปดห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบห้า ครับ ส่วนโครงสร้างซุ้มล้อก็เดิมๆเลย ครับดูเลยนะครับ ซีลเดิมเช่นเดิมครับเม็ดอาร์ตสวยๆครับ ดูเบ้าโช้คครับ รอย คิว ซี โรงงานก็ยังอยู่นะครับด้านข้างตกแต่งด้วยไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับผมนะ ภายในนะครับจะเป็นโทนสีดำล้วนเลยนะครับเบาะผ้าเดิมติดตัวรถครับนี่กระจกมองข้างจะเป็นปรับมือแบบนี้นะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะเป็น หนึ่งจุดห้า ตัว J นะครับ ประมาณนี้นะครับผมนะภายในสวยๆครับ นะครับเครื่องลงเครื่องเล่นเดิมโรงงานครับก็มีอาถาดลงถาดรองให้ด้วยนะครับโครงสร้างหลักครับหัวน็อตนะครับประตูไม่มีแกะไม่มีไขครับแผ่นเพจเดิมโรงงานนะครับปี สองพันสิบสอง นะครับ นะเสา เอ เดิมครับไม่มีบุบไม่มีแกะครับโครงสร้างสวยๆเลยนะคันนี้นะครับโอ้โหตัว ยางครับแน่นๆเลยนะครับคันนี้สวยมากครับลูกค้าดูแลรักษาดี นะครับเม็ดอาร์ตกระดูกงูนะครับโรงงานเดิมๆแบบนี้เลยนะใครที่หาอยู่ครับ Toyota Vios Gen สอง ครับ หนึ่งจุดห้า ตัว J ปี สองพันสิบสอง ครับสวยๆทนๆอึดๆราคาแสนกว่าบาทคันนี้ครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน สนใจโทรมาด่วนเลยครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง ครับรถสวยๆได้เข้ามาที่บริษัททออโต้เรียบร้อยแล้วและที่สำคัญราคาถูกๆแบบนี้ด้วยนะครับผมนะหายากมากๆเลยนะครับกับตัวรถที่สภาพสวยสมบูรณ์แล้วก็ราคาถูกๆแบบนี้นะครับผมด้านหลังเดิมฝาท้ายเดิมครับมีชุดแต่งให้ครับสเกิร์ตด้านหลังมีไฟทับทิมตกแต่งครับสปอยเลอร์ด้านบนมีไฟเบรกดวงที่สามให้นะครับผมไฟท้ายเดิมโรงงานครับไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวครับเป็นแบบหลอดไฟไฮโดรเจนนะมือเปิดอ้าวนี่ลืมดูนะครับกุญแจคันนี้เป็นรีโมทด้วยนะครับ เป็นรีโมทด้วยนะ นะมาดูในส่วนของห้องเก็บของครับ กว้างๆมีถาดยางให้เรียบร้อยครับโครงสร้างด้านหลังนะครับ รอยซีลเดิมเชื่อมเดิมครับ นะครับผมสวยๆครับน็อตฝากระโปรงไม่มีแกะครับ ฝากระโปรงท้ายเดิมน็อตเดิมครับ สวยๆเลยตาปั๊มโตโยต้าชัดเจนนะ เนียนๆสวยๆเลยนะครับผมนะโครงทรงโครงสร้างนะครับ โครงสร้างหลัก body สวยครับผม warranty ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำครับผมดูแลหลังการขายให้อีกหนึ่งปีนะครับผมไม่ต้องห่วงรับรองว่าสวยมากครับแล้วก็คันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับผมนะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน นะครับไม่เคยติดแก๊สไม่เคยติดแก๊สนะครับผมโครงทรงโครงสร้างดูได้เลยครับ สวยๆเนิมๆเนียนๆแบบนี้นะครับผมนะ ใครสนใจสอบถามได้นะครับผมนะสำหรับ Toyota Vios Gen สอง เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนะสนใจสอบถามได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง ครับมาดูด้านในกัน คันนี้ขายอยู่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กับอีก เก้าพัน บาทเท่านั้นครับรถสภาพสวยๆเดิมๆนะครับผมนะราคาถูกๆนะครับราคาถูกๆเบาๆน็อตโครงทรงโครงสร้างเดิมหมดครับ ประตูเป็นโทนสีดำครับคันนี้กระจกอ่าด้านข้างเนี่ยเป็นออโต้นะครับผมนี่มีระบบเซ็นทรัลล็อกให้นะครับแต่ว่ากระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นปรับมือนะครับผมนะ วันนี้ก็เป็นกุญแจตัวดอกไข่นะครับมีที่วางแก้วให้ทั้งสองฝั่งครับซ้ายขวา พวงมาลัยหนังสามก้านครับคันนี้ก็เป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับผมนะไม่มีแอร์แบ็กนะอย่างที่ผมแจ้งเลย เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบแปด โลครับไมล์แท้นะครับคันนี้บ้านมือเดียวนะครับผมนะเครื่องเล่นเดิมโรงงานครับแอร์แอนนาล็อก เกียร์ออโต้ครับแบบขั้นบันไดส่วนตัวเบาะเบาะผ้าเดิมโรงงานครับสภาพสมบูรณ์ไม่มีแตกไม่มีขาดครับ ดูได้เลยนะฮะรถสวยมากนะครับเจ้าของเก่า ดูแลรักษาดีนะครับผมนะ เบาะหน้าเบาะหลังสวยสมบูรณ์ครับก็มีคราบฟงคราบฝุ่นบ้างเล็กน้อยนะครับผมนะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวเราปรับสภาพนะครับ ตัวยันตัวนี้ก็จะเป็นช็อคนะครับก็ เช็ดออกได้ไม่มีปัญหาครับหลังคาเดิมฝ้าเดิมครับผม นะโครงสร้างเดิมๆครับดูกระดูกงูนะครับผมต้องบอกว่าแบบยางคือแน่นมากนะครับทุกมุมประตูเลยยางแน่นมากนะครับ แกะยากมากนะครับข้อดีนะครับก็คือ อ่าตัวรถเนี่ยไม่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 เคยเขาเรียกอะไรไม่เคยถูกแกะนะครับหรือว่า อ่าถูกอ่าเขาเรียกว่าอะไรถูกไอ้นี่บ่อยๆนะครับผมนะถูกดึงลงมาบ่อยๆนะครับมันจะไม่ดียางมันจะไม่แน่นนะครับยางแน่นก็ทำให้เก็บเสียงดีนะครับผมนะอ่ะมาดูห้องเครื่องกัน มาดูเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์ที่ได้ชื่อว่า ทนมากๆนะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ ครับผม สี่สูบเดิมโรงงาน หนึ่งจุดห้า ลิตรครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับผมนะก็ Vios ตัวนี้ขึ้นชื่อในเรื่องของความทนอยู่แล้วนะครับเครื่องเดิมโรงงานเลยครับรอย คิว ซี สวยๆครับภายในแห้งๆสะอาดไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มรั่วซึมนะครับอันนี้สตาร์ทเครื่องอยู่ครับสังเกตได้เลยว่าเครื่องเงียบมากนะครับผมก็ภายในห้องเครื่องครับก็ต้องแจ้งนะครับว่าคันนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับสภาพสดๆเดิมๆโครงสร้างหลักครับโช้คเดิมน็อตเดิมครับ ขาด้านในเดิมน็อตเดิมครับฝากระโปรงน็อตเดิมครับไม่มีแกะนะ แก้มซ้ายขวาไฟหน้าเดิมติดมากับตัวรถครับสภาพสวยๆคันนงคันหน้าครับ เนียนๆเลยนะครับเนียนๆเลยนะครับผม คันนี้ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส แล้วนะครับ นี่นะครับเป็นตัว เอ บี เอส นะ เป็นตัว เอ บี เอส นะครับผมคันนี้ดิสหน้าดำหลัง นะครับ สวยๆเนียนๆครับตาปั๊มโตโยต้าฝากระโปรงหน้าครับกระโปรงเดิมโรงงานนะใครหาอยู่ครับสำหรับรถเก๋ง Toyota Vios ราคาถูกๆครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ครับเป็น หนึ่งจุดห้า ตัว J ปี สองพันสิบสอง นะฮะรถสวยรถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น โลไมล์แท้ตรวจสอบได้ครับผมโทรมาเลย ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง ผมไอทออโต้ยินดีให้บริการครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ